ไฮไลท์ฟุตซอลไทยแชมป์โวย U สิบเก้า กู้หน้าปราบอินโดนีเซียกลายเป็นหนึ่งในเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการฟุตซอลอาเซียนช่วงหลัง เพราะไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่คือเกมแห่งศักดิ์ศรีความกดดันและการพิสูจน์ตัวตนของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีหลังจากก่อนหน้านี้ต้องเผชิญเสียงวิจารณ์อย่างหนักทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นมาตรฐานที่หลายคนมองว่าตกลงรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของฟุตซอลอาเซียนที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เกมนี้จึงเปรียบเสมือนการกู้หน้า กู้ศรัทธาและประกาศให้ทุกชาติรู้ว่า ฟุตซอลไทยยังไม่หมดมนต์ขลัง บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความตึงเครียด แฟนฟุตซอลไทยจำนวนมากรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เกมธรรมดา อินโดนีเซียในช่วงไม่กี่ปีหลังพัฒนาขึ้นออย่างก้าวกระโดดทั้งเรื่องระบบทีมความแข็งแกร่งทางร่างกายและแท็กติกที่มีวินัยมากขึ้นต่างจากภาพจำในอดีตที่มักเน้นพลังและความเร็วแต่ขาดความละเอียด ขณะที่ทีมชาติไทย U สิบเก้า เองก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนักเตะหลายคนยังใหม่ในระดับนานาชาติ ความคาดหวังจึงกลายเป็นแรงกดดันอย่างมหาศาล โดยเฉพาะเมื่อคำว่าแชมป์โวยถูกพูดถึงไม่หยุดจากเหตุการณ์ก่อนหน้าและการตัดสินที่เป็นประเด็นทำให้เกมนี้ยิ่งถูกจับตามองเป็นพิเศษ ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมทุกอย่างในสนามสะท้อนให้เห็นว่าฟุตซอลอาเซียนเปลี่ยนไปจริงๆ อินโดนีเซียเปิดเกมด้วยความดุดัน เพรสซิ่งสูงตั้งแต่วินาทีแรกพยายามตัดจังหวะการขึ้นเกมของไทย ไม่ปล่อยให้ต่อบอลง่ายเหมือนสมัยก่อนทีมไทยเองก็ไม่ได้ถอยหนีแต่เลือกเล่นด้วยความรัดกุมเน้นครองบอลคุมจังหวะและรอจังหวะเข้าทำที่ชัดเจนสิ่งที่เห็นได้ชัดคือความนิ่งของนักเตะไทยแม้จะยังมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมแสดงให้เห็นถึงการเตรียมทีมที่ดีและการเรียนรู้จากเกมก่อนหน้า ช่วงต้นเกมอินโดนีเซียมีโอกาสลุ้นหลายครั้งจากลูกยิงไกลและจังหวะสวนกลับเร็วแต่ผู้รักษาประตูไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมปฏิเสธประตูสำคัญหลายครั้งทำให้ทีมยังคงอยู่ในเกมขณะเดียวกันเกมรับของไทยก็มีวินัยมากขึ้นการยืนตำแหน่งการซ้อนและการช่วยกันเพรสซิ่งเป็นทีมทำให้อินโดนีเซียไม่สามารถเจาะเข้าพื้นที่อันตรายได้ง่ายเหมือนที่หวังไว้นี่คือภาพสะท้อนของฟุตซอลไทยยุคใหม่ที่อาจไม่ได้หวือหวาเหมือนอดีตแต่มีความเป็นระบบและเน้นความสมดุลมากขึ้น จุดเปลี่ยนของเกมเกิดขึ้นเมื่อไทยเริ่มจับจังหวะได้ดีขึ้น การต่อบอลสั้น หนึ่งสอง จังหวะทำให้อินโดนีเซียเริ่มเสียรูปเกม และสุดท้ายประตูแรกของไทยก็เกิดขึ้นจากความผิดพลาดเล็กน้อยในแนวรับของอินโดนีเซีย จังหวะนั้นไม่ใช่แค่การทำประตู แต่เป็นการปลดล็อกความกดดันทั้งหมด นักเตะไทยเริ่มเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น เสียงเชียร์จากแฟนๆดังขึ้นอย่างชัดเจนพลังใจในสนามเปลี่ยนไปทันที อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียไม่ใช่ทีมที่จะยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาตอบโต้ด้วยความดุดันมากขึ้น เกมเริ่มเปิดแลกกันอย่างสนุกความเร็วของเกมสูงขึ้นการเข้าปะทะหนักขึ้นและจังหวะฟาวล์เริ่มถี่ขึ้นซึ่งนี่เองที่ทำให้เกิดดราม่าหลายครั้ง การตัดสินของผู้ตัดสินถูกจับตามองทุกจังหวะ และคำว่าแชมป์โวยก็กลับมาอยู่ในความรู้สึกของแฟนบอลอีกครั้งแต่สิ่งที่น่าสนใจคือทีมไทยเลือกที่จะโฟกัสกับเกม ไม่เสียสมาธิไปกับเสียงรบกวนภายนอก นักเตะหลายคนแสดงวุฒิภาวะเกินวัย ไม่โต้เถียงไม่หลุดอารมณ์แอละเล่นตามแผนที่วางไว้ ครึ่งหลังของเกมยิ่งเข้มข้นอินโดนีเซียพยายามเร่งเกมใช้การยิงไกลและการขึ้นเกมทางริมเส้นมากขึ้น ขณะที่ไทยเน้นเกมรับที่เหนียวแน่นและรอจังหวะสวนกลับซึ่งกลายเป็นอาวุธสำคัญหลายครั้งที่ไทยเกือบได้ประตูเพิ่มจากจังหวะโต้กลับเร็ว แต่ก็ยังขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย อย่างไรก็ตามความอดทนของทีมไทยก็ได้รับรางวัล เมื่อสามารถทำประตูที่สองได้จากลูกตั้งเตะที่ซ้อมมาอย่างดี ประตูนี้แทบจะตอกย้ำชัยชนะและทำให้อินโดนีเซียต้องแบกรับความกดดันมากขึ้นกว่าเดิม ช่วงท้ายเกมอินโดนีเซียเลือกเล่น Power Play เปิดเกมรุกเต็มรูปแบบนี่คือช่วงเวลาที่แฟนบอลไทยแทบหยุดหายใจ เพราะเพียงความผิดพลาดเล็กน้อยอาจเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทันที แต่เกมรับของไทยยังคงแข็งแกร่ง การสื่อสารในสนามชัดเจนทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองแม้จะมีจังหวะเสียวๆอยู่บ้างแต่สุดท้ายทีมไทยก็สามารถรักษาสกอร์และคว้าชัยชนะไปได้อย่างยิ่งใหญ่ ชัยชนะเหนืออินโดนีเซียในเกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงสามแต้มหรือถ้วยรางวัลเท่านั้นแต่มันคือการกู้หน้าของฟุตซอลไทยในระดับเยาวชน เป็นการส่งสัญญาณไปยังทั้งอาเซียนว่าประเทศไทยยังคงเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของฟุตซอลภูมิภาค แม้คู่แข่งจะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ไทยเองก็ไม่ได้หยุดนิ่งการปรับตัวการพัฒนาแท็กติกและการสร้างนักเตะรุ่นใหม่ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ในอีกมุมหนึ่งเกมนี้ยังสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าฟุตซอลอาเซียนเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่ไทยกับอินโดนีเซียเท่านั้น แต่แทบทุกชาติในภูมิภาคต่างยกระดับตัวเองขึ้นมาอย่างน่ากลัว เวียดนามมาเลเซียหรือแม้แต่ชาติที่เคยเป็นรองก็เริ่มมีระบบมีการวางแผนระยะยาวและกล้าท้าทายทีมใหญ่นี่คือสัญญาณที่ดีต่อวงการฟุตซอลอาเซียนในภาพรวมเพราะการแข่งขันที่เข้มข้นย่อมผลักดันให้ทุกทีมต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง